สุดจริงครับตัวนี้คอร์สดิจิตอล RAMSA นะครับ ที่เรียกได้ว่าหายากมากๆเลยนะครับ ปกติเราจะเจอเป็นแบบ Equalizer นะครับ แต่ตัวนี้เป็นคอร์สดิจิตอลครับ ระบบ 2 ทางครับ เครื่องสวยเลยนะครับ ตัวนี้เล่นไม่ยากครับ เราเคยทำคลิปสอนลูกค้าแล้วนะครับ กับการปรับแต่งค่า cross ค่า EQ นะครับ ตัวนี้ถ้าใครอยากเล่นบอกได้คำเดียวว่าเล่นง่ายมาก เสียงนะครับ เบสหนักแน่นกลางแหลมชัดใสกิ้งนะครับ ตัดขาดได้ดีมากๆเลยนี่ตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีต่อ Input นะครับ จาก mix เข้ามา 2 เส้นหรือ mix ดิจิตอลนะครับที่รองรับ AES นะครับ ใช้สายเพียงเส้นเดียวนะครับ control ได้เลยนะครับ อันนี้ต่อ Input จาก mix นะครับ 2 ช่องนี้นะครับ Output นะครับ 4 รูก็คือเบส2กลาง 2 นะครับ เป็นระบบแบบ 2 ทางนะครับ ชุดนี้เป็นชุด AES นะครับ ซึ่งใช้กับพวก mix ดิจิตอล EQ ดิจิตอลแพงๆครับ หลักการเราใช้แค่นี้ครับ เอาจากมิกเซอร์มาเข้าชุดนี้นะครับ A1 B1 เราไปเข้าเบส A2 B2 เราทำไปเข้ากลางแหลมนะครับ จบเลย เสียงดีทันทีครับ ตัวเดียวหายากมากๆ และที่สำคัญญี่ปุ่นแท้ๆครับ เป็นของ RAMSA นะครับ ใครที่อยากได้ของเทพๆนี่เลยตัวนี้นะครับ จบแน่นอนเครื่องเราแปลงไฟ 220 โวลต์เรียบร้อยแล้วนะครับ แบ่งขาย 1 ตัวนะครับ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งผมก็มีนี่ ผมก็มีเหมือนกัน แต่ผมเก็บไว้ใช้เองนะครับ ตัวนี้มีเหมือนกันพอดีได้มาเพิ่มนะครับ ได้มาเพิ่มเราจึงมาแบ่งปันให้กับลูกค้าที่น่ารักของเรานะครับ ใครอยากได้ 0823292891 นะครับ หรือใครจะจัดเป็นเซตเป็นชุดนะครับ จะเอา mix อะไร เอฟเฟกอะไรนะครับ นี่เรามีให้เลือกสวยๆทุกเครื่องคัดทุกตัวนะครับ แท้ทุกชิ้นนี่ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนกับ1ซาวโปนครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพ รับรองมาแล้วโดนป้ายยาแน่นอนครับสำหรับตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะครับกับคอร์สดิจิตอล RAMSA ครับ คอร์สดิจิตอล RAMSA มีทั้ง cross EQ คอมเพรสเซอร์ในตัวครบๆครับ